หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้พูดถึงของอะไรไปนะ ลืมละ เป็นน้องราตรีกับน้องอะไรนะ ที่ อ๋อ น้อง tida นะครับ ก็เป็นคลิปของทางด้าน skill ใช่ไหมวันนี้นะครับ ทางด้าน Home Sweet Home เนี่ย จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ต้องบอกว่า 2 วัน 3 วันที่แล้วนะ ได้ปล่อยสกิลตัวละครของทางด้านผู้มาเยือน ไม่ใช่ผู้มาเยือนดิ ผู้คุม หลอนอะไรวะเนี่ย จะมีชื่อว่า Kamiko นะครับผม เป็นผู้คุมผีญี่ปุ่นน่ะที่ได้ออกแบบว่า teaser มาก่อนที่แบบว่าตัวเกมของ Home Sweet Home ภาค 2 จะหมดไปใช่ไหม แล้วก็ทีเนี้ยทางด้าน Home Sweet Home เนี่ย ไอแนวเรื่องเนี่ยภาค 2 ใช่ไหมครับ เขาก็ได้แบบว่าให้ดู teaser เล็กๆน้อยๆว่าทางของทางด้านเกมเนี่ยจะทำของโหมด Survive มาด้วย ก็คือจะเป็นเรื่องของแนว multiplayer หรือว่า 4 vs 1 นั่นเองของทางด้านเกมนี้นะครับก็แบบพัฒนามาเรื่อยพัฒนามาเรื่อยจนแบบว่ามาเป็น Home Sweet Home Survive และปัจจุบันเนี่ยที่ทางเกมจะเปิดต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็น Home Sweet Home Online นั่นเองนะครับ แต่ออนไลน์เนี่ย ก็คือยังเกิดข้อผิดพลาดอยู่นะ ก็ยังแบบว่าไม่สามารถเข้าเล่นได้นะ แต่ทางเกมก็ยังปล่อยให้เล่นHome Sweet Home Survive อยู่นะครับ เพื่อนๆคงไม่งงกันใช่ไหม <laughs> นะครับวันในวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งที่ผมเนี่ยสนใจเหมือนกันนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยได้เล่นผู้คุมเท่าไหร่ แต่มันไม่มีของทั้ง Survivor หรือว่าผู้มาเยือนเนี่ยออกมานะ ก็มีแต่แบบว่าผู้คุมออกมาหรือว่า Hunter เนาะ โอเคครับ มาพูดถึงของทางด้านเรื่องของ Kamiko เนาะ Kamiko เนี่ย ก็จะเป็นผีสาวญี่ปุ่นนะครับไอเรื่องของความเป็นมาเนี่ยผมยังไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่นะ แต่เรื่องของ skill เนี่ยผมก็จะมาบอกเพื่อนๆคร่าวๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ดู gameplay กันไปพลางๆแล้วกันนะครับ ส่วนอยากเจาะลึกมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน โอเคนะครับสำหรับทางด้าน Kamiko นะจะเป็นผีที่ เป็นผีญี่ปุ่นผมยาวเลยเพื่อนๆแล้วก็เขาเนี่ย จะฆ่าเซอร์ด้วยแบบว่าเส้นผมนั่นเองนะครับ จะฆ่าแบบว่าผู้รอดชีวิตเนาะเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ skill ที่ 1 ของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่า Active Perk มีชื่อว่าอะไรเอ่ย มีชื่อว่าคามิโนะ โทรันปุใช่ไหมผมอ่านถูกไหมนะครับ ก็ skill ของเขาเนี่ย Kamiko จะสามารถติดตั้งกับดักที่บริเวณประตูหรือว่ากำแพงที่ถูกพังไปแล้วนะ ใน ใช้เวลา 5 วินาทีกับดักจะทำงาน เมื่อมีผู้เล่นอีกฝ่ายครับเดินผ่านหรือว่าไอ้ผู้รอดชีวิตอะเดินผ่านเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 10 หน่วยเนาะแล้วก็จะแสดงออร่าให้ของทางด้าน Kamiko เห็นนะครับ เมื่อผู้เล่นอีกฝ่ายเนี่ยโดนกับดักนะ ต้องทำการดิ้นรนเป็นระยะเวลา 4 วิก็คือแบบว่าต้องเหมือนแบบว่าถอดกับดักออกนะครับ เป็นเวลา 4 วิเลย กับดักเนี่ยจะสามารถสะสมได้สูงสุดเนี่ยคือ 3 อัน แล้วก็จะใช้ระยะเวลา 30 วินาทีในการเติมกับดัก หรือว่าเป็นการ respawn เองนะครับ ก็คือถ้าเราวางครบ 3 อันใช่ไหม แล้วแบบว่าผู้ มาเยือนเนี่ยนะครับทางด้าน Survivor เนี่ยมาติดใช่ไหมแล้วก็ใช้ไปนะครับ มันก็จะ respawn ใหม่ในทุก 30 วินั่นเอง ผู้เล่นสามารถทำลายกับดักของ Kamiko ได้ โดยใช้เวลาของทางด้าน 4 วินะครับ กับดักผมว่าน่าจะเป็นการปลดกับดักหรือว่าไปยืนใกล้ๆแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ให้ปลดนะ ประมาณนี้ครับสำหรับทางด้าน skill 1นะ แล้วมาสกิลถัดไปกันบ้างนะครับ สกิลถัดไปเนี่ยมีชื่อว่า Active Perk 2 เนาะก็คือจะมีชื่อว่า Full In นะครับ เป็นสกิล shift นะลืมบอกไปสกิลที่ 1 นะครับ Active Perk เนี่ยจะเป็นสกิล R นี่เนาะ ก็ Full In น่ะน่าจะอ่านถูกนะมันมีเขียนบอกข้างล่างครับเพื่อนลืมไปว่ามีภาษาไทยแปลนะ Kamiko เนี่ยสามารถใช้เส้นผมนะครับในการปิดใช้งานจุดวาร์ปหรือว่าหลุมเป็นเวลา 10 วิ อ่ะจุดวาร์ปแล้วก็หลุมพวกอะไรเงี้ยนะครับจะใช้งานไม่ได้ 10 วินั่นเองก็คือจะเป็นของท่านไอ้พวกผมว่าท่อเนี่ยน่าจะโดนปิด โอ่งอะไรเงี้ยนะครับที่มุดต่างๆไม่ว่าจะเป็น พวกลิฟต์อะไรเงี้ยน่าจะปิดได้ปะผมไม่มั่นใจว่าลิฟต์ปิดได้หรือเปล่านะเมื่อทำงานอ่ะจะติด cooldown อยู่ที่ 30 วินาทีนั่นเองนะครับเพื่อนก็จะเป็นสกิลไว้แบบว่า กันพวกจุกแบบว่าการใช้ของแบบว่าระยะไกลนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะเพื่อนทำให้ Survivor เนี่ยผมว่าใครที่แบบจุก Kamiko เนี่ยต้องจุกวนแบบว่าพื้นที่ ที่จำกัดหน่อยนึงนะคือมันจุกยากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อน ต่อมาครับจะเป็นสกิลที่3นะครับก็คือจะเป็น Passive Perk นั่นเองก็คือหรือว่าจะเป็น Passive Skill เนาะจะมีชื่อว่าจูโซนะครับจูโซเนี่ยการพังแท่นพิธีนะจะค่อยๆลดหลอดความคืบหน้า 0.5 ต่อวินาทีผมคิดว่าน่าจะเป็นการทำลายใช่ไหมทำลายแบบว่าไอ้แท่นพิธีปุ๊บถ้า Survivor เนี่ยไม่มาสวดนะครับหรือว่าไม่มาทำพิธีเนี่ยน่าจะลดลงเรื่อยๆ 0.5 ต่อวินะครับน่าจะนะแต่ถ้าแบบว่ามาสวดแล้วเนี่ยอาจจะหายหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะต้องรอแบบว่าทางด้านตัวละครเนี่ยปล่อยมาทีนึงแล้วกันนะครับค่อยไปเล่นดูนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันลด 0.5 ต่อวิแบบลดเรื่อยๆถ้าเราไม่ไปสวดเนี่ยมันจะลดเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่ามันแค่ลด 0.5 วิอะไรประมาณเนี้ยมันก็ไม่คุ้มปะมันต้องแบบว่าเป็นอย่างที่ผมพูดอย่างแรกแหละถึงจะดีนะ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของ Curse ใช่ไหม Curse จะมีชื่อว่า Clove Hair นะครับผมก็คือจะเป็น ศพ ต้องบอกผมศพหรือเปล่านะมันแปลอย่างนี้หรือเปล่านะคำสาปนะครับคือเมื่อกดใช้งานเนี่ยจะเข้าสู่สถานะล่องหนเนี่ยโดยมีความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มขึ้นคือ40หน่วยนั่นเองการกระทำนอกจากการเคลื่อนที่หรือว่าถูกโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยจะทำให้ออกสถานะล่องหนทันทีก็คือแบบว่าถ้าเราถูกตีหรือว่าถูกอะไรก็ตามนะมันจะถูกแบบว่าออกแบบโหมด stealth หรือว่าโหมดล่องหนนั่นเองเนาะถ้ามีอีกฝ่ายอยู่ในระยะที่กำหนดนะครับจะทำให้ปรากฏตัวช้าลงหลังจากนั้นเนี่ยระยะเวลาล่องหนเนี่ย นะ15วินะครับอ๋อระยะเวลาล่องหนเนี่ยจะอยู่ที่15วิแล้วก็เมื่อใช้งานเสร็จอ่ะจะติด cooldown อยู่ที่60วิหรือว่า1นาทีนั่นเองสกิลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ผมบอกเลยว่าน่าจะฆ่าได้มันนะเดี๋ยวเรามาเรียงความลำดับสกิลบ้าง Active Skill Perk นะครับ คามิโนะโทรันปุนะครับผมโทรับปุ จะเป็นสกิล R แล้วก็ Full In Active Perk 2เนี่ยจะเป็นสกิล Shift นะครับส่วนจูโซจะเป็น Passive Perk เองแล้วต่อมาคือ Curse ก็คือจะเป็น Q นะครับสกิล Q นั่นเองถ้าเล่นในคอมนะเกมนี้น่าจะเล่นแต่ในคอมได้โทรศัพท์เนี่ยคือต้องรออีกสักพักหนึ่งกว่าทางด้านเกมเนี่ยจะปล่อยออกมานั่นเองนะครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับทางด้าน skill ของทางด้านตัวละครที่มีชื่อว่า Kamiko นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน skill and perk นะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ทำให้โลกนิวรณ์เนี่ยน่าจะตื่นเต้นขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันสามารถกันพวก sur juke ได้แบบว่าได้ดีเพราะว่า survivor ที่แบบว่าใช้โอ่งหรือว่าใช้ของที่แบบว่าอย่างลิฟต์น่าจะกันได้แหละนะเพื่อนต้องไปรอดูอีกทีนึงนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ของทางด้าน stream ไม่ stream ต้องบอกคลิปหน้าแล้วกันครับ